สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมากำบัวนะคะ ส่วนใหญ่แล้วนะคะ ที่เชียงรายก็จะกำบัววิธีนี้นะคะ นี่สูตร 3 4 3 นะคะ สูตร 4 3 3 4 3 แบบนี้นะคะ นี่เลือกดอกที่ขนาดไล่เลี่ยกันนะคะ ถ้าดอกใหญ่ มีเจอดอกใหญ่เราก็จะใช้แบบนี้นะคะ ใช้ดอกใหญ่เป็นตัวตั้งนะคะ แล้วก็หนึ่ง แล้วก็กำแบบนี้สองนะคะ ให้เป็นแบบสามแบบตั้งสามก่อนนะคะ นี่เสร็จแล้วก็ดอกที่สี่ก็อาศัยสับหว่างแบบนี้นะคะ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะคะ สับหว่างแบบนี้เลย นี่นะคะ นี่นะคะ นี่จะได้สาม สาม สาม สามแล้วนะคะ เราก็เลือกดอกที่ไล่เลี่ยกันเนี่ยค่ะ ใส่ตรงกลางเข้าไปแบบนี้ แล้วก็ใช้ตอกนะคะ หรือจะใช้ตอกหรือว่าจะใช้หนังยางก็ได้นะคะ ที่สวนนี่ถ้ามีตอกก็จะใช้ตอก แต่ถ้ามีหนังยางก็จะใช้หนังยางนะคะ แล้วแต่สะดวกนะคะ มัดหัว มัดท้ายแบบนี้ ใช้มีดตัดนะคะ ใบบัวนะคะ แบบนี้นะคะ พับครึ่ง พับครึ่งแบบนี้นะคะ แล้วก็เอาวาง ค่ะ เสร็จแล้ว แล้วก็ตัด ใช้มีดตัดนะคะ วิธีการก็ไม่ยุ่งยากนะคะ ดอกเล็กก็เหมือนกันนะคะ จับสี่ ห้า เจ็ด ช่วงนี้หน้าหนาวนะคะ ดอกบัวที่เชียงรายออกไม่ค่อยเยอะนะคะ เลยไม่รับจองออเดอร์นะคะ เพราะว่าบางครั้งถ้าไม่มีแดดเขาก็จะไม่มีดอกเลยนะคะ เลยส่งแค่เจ้าประจำเท่านั้นนะคะ